มายังเอ่ย มาแล้วเนาะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ โอเค ปิดปิดปิดไป โอเค โอเค ก็ขอกราบสวัสดีด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane EP42 วันนี้เราจะมาเล่นเกม BeamNG ได้ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาเล่นRoblox car dealership กันนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมารีวิวรถ BM ที่เข้ามาใน2คันเลยนะ ผมจะรีวิวรวบไปเลยนะ เป็นรถที่แบบมีอยู่ในร้านค้าเลยนะทุกคน คันแรกเป็น Z4 นะทุกคน BMW Z4 นะ แต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นปีไหนนะ คันนี้ก็ยังไม่ได้อัพหรอก ส่วนคันนี้ผมว่ามันเหมาะไหมที่จะซื้อ ก็ผู้เล่นมือแบบผู้เล่นมือใหม่ก็น่าจะควรซื้ออยู่มั้ง ไม่รู้อ่ะ ว่าจริงๆก็ไปซื้อเก็บเงินซื้อ Hennessey Venom GT ดีกว่า คันนี้ประมาณเท่าไหร่วะ ลืม ประมาณแสนกว่านะมันสำหรับ Z4 นะ Z4 ไม่ได้เกรดอะไรมันจะสปอนใหม่ทำไม นั่นสิ จะสปอนใหม่ทำไม แป๊บนึงนะไปแรกเลสก่อนนะทุกคน โอเค โอเค ก็นั่นแหละ ก็ใครอยากให้ถ่ายแบบไหนก็บอกมาได้นะ แต่ว่าต้องดูสภาพเครื่องผมกันนะว่ามันได้หรือเปล่า เพราะบางแมปเครื่องผมไม่ไหวจริงๆ ถ้าเครื่องผมมันไม่ไหวก็คือมันถ่ายไม่ไหว มันจะไม่ได้ <coughs> มันจะนี่ไม่ได้ทุกอย่างเลย ทุกคนอาจจะได้เสียงพัดลมนะ เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศมันร้อนเนอะ อากาศมันร้อนก็ต้องเปิดพัดลม เดี๋ยวก็ได้ว่ามันจะได้เวลาเท่าไหร่นะทุกคน Z4 วิ่งอยู่ที่16วินะทุกคน โอ้ไม่ค่อยคุ้มนะ ซื้อไอ้อะไรวะ ไอ้ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวลืมชื่อไปหนึ่งเฟอร์รี่อ่ะ เฟอร์รี่458อ่ะ โอ้ยเก็บเงินซื้อน่าคุ้มกว่าเยอะ แล้วก็จะมี BMW X5 ทุกคน X5 มั้ง <laughs> ไม่รู้นะคุณ สีเดิมไปสีดำ ก็นั่นแหละ ก็คือแบบรีวิวรวมๆนะทุกคน top speed อยู่ที่เท่าไหร่วะ205นะทุกคน speed อยู่ที่205นะ เอาจริงผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า BM เขาเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่แล้วไอ้ชื่อใหม่ ว่าปกติผมไม่เคยมี BM เลย ไม่ค่อยมีพวก limited อะของ BM นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เล่นบ่อยหรอก คือแบบไม่ทัน Koenigsegg One อีก Koenigsegg One อะผมว่าถ้าเกิดใครมีคือแบบ rare มากเลยนะ <coughs> เพราะว่าแบบ อะไรว่ามันมาช่วงตอนคริสต์มาสมั้งถ้าจำไม่ผิด มันมาช่วงคริสต์มาสนั่นแหละ ตอนนั้นผมก็ ก็เด็กอยู่อ่ะ ก็ นั่นแหละ <laughs> ผมเริ่มทำช่องตอนอยู่ประมาณ แบบเด็กๆเลยอ่ะ <laughs> ประมาณป.4 อ่ะ ก็ทำมานานแล้วแหละ ประมาณกี่ปีวะ 3 ปีมั้ง ก็ BMX 5 มันจะแบบ <laughs> BM มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย มันภายในมันแบบ โอ้โห <laughs> มันก็ได้แค่นี้แหละ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมันมาก ไหนดู Z4 เหมือนกัน Z4 ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค ไปแล้วสำหรับ รถ <coughs> รถที่มีขายอยู่ในช็อปนะ เดี๋ยวใครไม่เชื่อว่ามีก็เดี๋ยว เนี่ยนะ มันมา2คันเลยนะ วันนี้ก็ไปช่อง challenge นะ challenge 2คัน แล้วก็มีคันเนี้ยอีก2คันนะทุกคน ไปจัดกันได้นะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บหมา